สวัสดีค่ะผมอยู่กับผม Lukus Matin นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมขุมทรัพย์แห่งอียิปต์นะของค่าย FC นะครับผม ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะคะเพื่อนๆตารางการจ่ายมีลักษณะประมาณนี้ scatter หมุน10รอบนะ3อัน แอปเปิลกงรออ๋อโอเคประมาณนี้ โอเคครับผม ตอนนี้เรามีทุนมาที่ 50,000 นะผมเราจะเล่นที่ bet 120นะ เป็น extra เลยทันทีไป180นะ bet 180นะเพื่อนๆ scatter 3ตัวป่ะ ประมาณ3ตัว มันไหลต่ออยู่เนื่องอยู่นะ ซื้อได้เท่าไหร่ป่ะ ซื้อได้ bet 40อ่ะเพื่อน โอเค ไปกันต่อเรา Extra นะอันนี้เรากด Extra นะ bet 300ดีกว่า ช้าว่ะ เกมนี้เป็นเกมใหม่เหมือนกันนะผมไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ก็เล่นพร้อมเพื่อนๆเหมือนกันนะผม เฮ้ยตัวแพงจะได้เท่าไหร่เนี่ย ตัวแพงยังไม่มาเลยนะ ยังไม่เห็นตัวแพงเลยนะผม ยังไม่มา ผมว่าเป็น600แล้วนะ ผมว่าเป็น600แล้วนะ มาดูกันมันจะให้ผมไหม ช้าเนาะ มันดูช้าๆป่ะเพื่อน ว่า600น่าจะเยอะไปมันน่าจะไม่จ่ายเรา เดี๋ยวผมไปซื้อให้ดูดีกว่า ซื้อให้เพื่อนดูนะผมเอา 4,000 เพื่อนรุย10หมุนนะผมไป คูณ12เกลือสุดๆ เกลือสุดๆเพื่อนเกมนี้ เกลือสุดๆเลยอ้าว ไม่เป็นไรลองกดเองบ้างนะเผื่อมันได้ เราจะตัดเศษ 3,000 2,000 เราออกนะให้เหลือ 30,000 เมื่อกี้มากี่หมื่นวะ 50,000 ไอ้เหี้ย หายไป 20,000 วะเพื่อน ไม่ได้เลย ประมาณนี้แล้วกันนะผม เราเป็นคนไหนอยากมาลองเล่นมาลองกันนะครับผมว่าแตกไม่แตกนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ